ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะเพื่อนๆอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับสปอนเซอร์ยังเป็นเจ้าเก่ารายเดิมนะครับนะแค่เปลี่ยนโลโก้เฉยๆนะครับยังอยู่กับเรานะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับเพื่อนๆราคาก็จะแตกต่างกันนะครับสองระบบนะราคาก็ตามตามในรูปเลยนะครับดูไว้ก่อนนะครับนะใครที่อยากเติมแบบอัตโนมัติหรือเติมเองนะครับ นี่เลยนะครับกดเลขหนึ่งเลยนะครับเติมเองได้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับราคาอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าให้ทางร้านเติมให้นะครับก็อาจจะถูกลงนิดหนึ่งนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ นะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยครับ เพื่อนๆกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะก็จะสามารถเติมเองได้นะครับนี่เลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมครับเติมบัตรเติมเงินนะครับจะเป็นบัตรเติมเงินแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับแล้วก็เติมเงินออนไลน์แล้วก็เติมเครดิตนะครับได้หมดนะครับนะส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับเติมเองนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะ หรือจะทักข้อความตรงในลิงก์นี้ได้เลยนะครับนะกดเข้าไปทักหาพี่เขาได้เลยนะครับหรือจะทักไปในไลน์ในอะไรได้นะครับนะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับให้เพื่อนๆทักไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคเนาะ เอ เอส มีทุกระบบเลยนะครับจัดหนักเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะพาไปฟาร์มนะครับวันละ สิบ เอ็ม นะครับเพื่อนๆนะว่าฟาร์มยังไงนะครับที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนในอาชีพที่ฟาร์มรวยที่สุดนะครับมีคนทักมาหาผมเยอะมากเลยนะครับว่าพี่ฟาร์มยังไงนะครับผมฟาร์มไม่ได้นะครับนะ โอเคนะครับอันนี้คือตัวไก่ผมนะครับไม่ใช่ตัวหลักนะครับตัวหลักผมจะตัวเดียวอ่ะตัวหลักผมอ่ะตัวเดียวอ่ะผมฟาร์ม วันละ สี่ เอ็ม ห้า นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวไก่ผมนะครับได้ สาม เอ็ม สาม เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ระหว่างฟาร์มออฟไลน์ได้รับเงินเซนี สามจุดสาม เอ็ม นะครับฟาร์มจนแดงนะครับย้ำต้องฟาร์มจนแดงนะครับอย่าไปฟาร์มแบบกากๆนะครับอย่าไปฟาร์มแบบเอ้ยถึงเหลืองแล้วไม่เอานะครับฟาร์มจนแดงเลยนะครับเพราะว่าสามตัวละครเราอะเราฟาร์มออฟไลน์สามตัวละครเราอะเราเอาง่ายๆผม ผมตื่นตื่นเช้ามาใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้ว เอาทั้งสามตัวเนี้ยไปนั่งฟังเพลงนะครับ อย่างละสามสิบนาทีใช่ไหมครับตัวเด็กผมอ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีตัวหลักผมอ่ะสองร้อยสี่สิบอ่า ตัวเด็กผมไม่มีไอ ตัวเด็กผมไม่มีไอลูกศิษย์นะครับเพราะว่าลูกศิษย์มันต้องเวล ไม่รู้นะครับปัจจุบันนี้เท่าไหร่เก้าสิบหรือว่าร้อยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับลูกศิษย์นะ เนาะก็ประมาณนั้นนะครับตัวเด็กผมจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีอ่าตัวหลักผมจะได้สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบตัวหลักผมนี่ มันจะได้วันละ สี่ เอ็ม ห้า นะครับแต่อันนี้เป็นตัวกากตัวไก่ผมนะครับตัวหลักผมฟาร์มอยู่นะครับเลยไม่ได้ทำคลิปนะครับแต่เอาตัวไก่ผมฟาร์มแต่เอาตัวไก่ผมทำคลิปดีกว่านะ โอเคเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ อ่าได้ สามจุดสาม เอ็ม นะครับ ฟาร์มตรงไหนนะครับมาดูจุดแรกเลยนะครับที่ผมฟาร์มนะ แมตช์นี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าแมตช์ที่ผมยืนนี้เลยนะครับ หุยได้การ์ดมา ดูก่อนครับได้การ์ดกี่ใบ เฮ้ยได้การ์ดมาครับ อันนี้คือรายละเอียดนะครับ ที่ผมฟาร์มวันนี้นะครับดูครับอันสีอันที่สีน้ำเงินนี่นะครับรายละเอียด โอ้โหได้รับเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมได้รับเยอะมากเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะบอกนะครับแต่ไม่บอกจำนวนเงินนะครับจำนวนเงินมันจะบอกตอนเรากดเข้ามาครับ เฮ้ยบอกครับจำนวนเงินได้ สามจุดสาม เอ็ม นะครับ ผมได้การ์ดประมาณ ยี่ ยี่สิบสามใบเย็ดเคอย่างโหด <laughs> ไม่ใช่นะครับมารวมกับอันเดิมด้วยนะครับผมก็เลยงงๆแต่การ์ดแต่การ์ดใบเนี้ย ผมผมมีอยู่ห้าใบผมจำได้ ได้มาเก้าใบ อันนี้ได้มาสี่ใบโอ้โหได้มาสิบกว่าใบเย็ดเค อย่างโหดนะครับ นะ สุดจัดนะครับประหลัดบอกเลยนะครับมีการ์ดอื่นตกไหมเนี่ยไม่น่ามีนะครับ <laughs> จุดที่จุดที่ผมก่อนผมจะออฟไลน์นะครับตรงนี้เลยนะครับ อ่าจุดฟาร์มตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่าผมฟาร์มตรงนี้อย่า เพื่อนๆแนะผมแนะนำเลยนะครับสมัยก่อนผมจะติ๊กแค่สองตัวนี้นะครับ ผมลองติ๊กสองตัวนี้แล้วนะครับได้วันละ สอง เอ็ม นี่ผมติ๊กสองตัวนี้ได้วันละ สอง เอ็ม แล้วผมลองวันนี้ผมลองเลยนะครับ กดทั้งหมดครับ ขึ้นมาเป็น สาม เอ็ม ห้า นะครับ กดทั้งหมดเลยนะครับพยายามกดตี monster ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆนะ จากนั้นเราก็กดติ๊กตรงนี้นะครับเห็นไหมต้องกดติ๊กนะครับเพื่อ monster ตีเราเราจะได้กลับไปสวนนะครับได้นะครับแล้วก็กดออฟไลน์ไปเลยนะครับ ตัวแรกผมได้ สาม เอ็ม ห้า ไม่ได้รวมการ์ดไม่ได้รวมขยะนะครับ สาม เอ็ม ห้า นะครับไม่มีของขายไม่มีอะไรเลยนะครับ นะสุดจัดประหลาดบอกนะครับ แล้วถ้าผมเอาการ์ดไปขายอ่ะมันจะได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ อันนี้คือ ตัวกะตัวกากาผมนี้ได้ สาม เอ็ม ห้า ใช่ไหมครับ เอาการ์ดเอาการ์ดไปขาย หาก่อน อยู่ไหนเนี่ย นี่นะครับสิบสี่ใบยัดเข้ ได้มา เอ็ม ห้า นะครับ เฮ้ย เอ็ม ห้า เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วอีกแล้วอีกอันนะครับ โอ้โหอันนี้ยี่สิบใบครับอย่างโหด อันนี้ได้ สอง เอ็ม โอ้โห เกือบ ห้า เอ็ม นะครับอันเนี้ยอย่างโหด นะครับเข้มจัดนะครับ ไปดูตัวเด็กนะครับเพื่อนๆอันนี้คือตัวเด็กผมนะครับ ตัวเด็กผมนี้ ผมเริ่มฟาร์ม ผมเริ่มฟาร์มตั้งแต่ผมซื้อออฟไลน์มาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เฮ้ย ถึงไหมเนี่ย ประมาณห้าวันนะ ผมตีไปห้าวัน ตอนนี้ผมได้มายี่สิบกว่า เอ็ม แล้วนะครับเพื่อนๆ เอ้า หลุด มันชอบหลุดนะครับ เพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ที่เป็นที่เซิร์ฟนะ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟ เข้าใหม่ดีกว่านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันหลุดนะครับ ปกติกดไปได้เลยนะ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟนะผมว่า โทรศัพท์มีคนทักมาถามผมเยอะมากเลยนะครับ ว่าใช้รุ่นไหนผมใช้เป็น Poco เอ็กซ์ สาม นะครับ เป็น Snapdragon แปดสองศูนย์ นะ แปด อะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ แรมตัวแรมแปดกิกนะครับ ตัวนี้ผมได้มายี่เกือบ ยี่สิบสี่ เอ็ม นะครับ ดูจากฟาร์มดูจากออฟออฟไลน์ที่ผมเติมไปนะครับ น่าจะอยู่หกวันอ่ะ ผมฟาร์มหกวันได้ ยี่สิบสี่ เอ็ม ครับ อันนี้คือขยะขายออกเรื่อยๆดูนะครับ ขยะขายออกนะครับเพื่อนๆ อย่าคิดว่ามันขายไม่ออกนะ ขยะมันขายออกนะครับ เนี่ยน้ำผึ้งเนี่ยคนซื้อเยอะมากนะครับ เพราะว่า พ่อค้าวาตาลุอะไรมันใช้นะครับ อาชีพอื่นก็ใช้นะครับ มันกดมันคุ้มอะครับ กดคุ้มราคาถูกด้วยนะครับ นะ จุดฟาร์มนะครับ ผมได้บอกทุกคลิปแล้วนะครับ ว่าฟาร์มตรงไหนนะครับ แต่ผมจะพาไปอีกรอบแล้วกันนะครับเพื่อเพื่อนๆแบบขี้เกียจดูย้อนหลังนะครับ อีกตัวผมก็ อีอีกตัวนี้ ผมก็ได้ประมาณ ยี่สิบแปด เอ็ม นะครับ เนี่ยตัวเวลเจ็ดสิบแปดนี้นะครับ ตัวแต่ตัวเวลเจ็ดสิบแปดมันมี วี ไอ พี นะครับ ที่ได้จากเติมออฟไลน์นะครับ ส่วนตัวหลักผม ก็เอาจากตังในเกมนะครับ ซื้อนะครับ ไม่ได้เติมไม่ได้เติมนะครับ จะห่างกันประมาณตัวนี้ได้ ยี่สิบสี่ เอ็ม อีกตัวหนึ่งได้ ยี่สิบแปด ห่างกันประมาณ สี่ เอ็ม นะครับ หกวันนะ มี V มี วี ไอ พี กับไม่มีนะครับ นั่นแหละครับ ห่างกันแค่นั้นนะครับ นะ ผมเลยมาโคตรเสียดายเลยนะครับว่าฟาร์มพร้อมๆกัน วี ไอ พี อ่ะมันได้เงินเพิ่มมาแค่นิดเดียวนะครับ แต่มันจะได้ของเยอะกว่า นะครับ ถ้าเราเล่น snipe อ่ะแล้วไปเติม วี ไอ พี อ่ะไม่คุ้มครับ ต้องเล่น Rogue เท่านั้นนะครับ ถึงจะคุ้มเพราะว่า Rogue อ่ะมันจะมี skill เพิ่ม มันจะมี skill เพิ่มไอ้ของนะครับ บวกเพิ่มคล้ายๆพ่อค้าครับ บวกเพิ่มเป็นเป็นชิ้นเยอะมากนะครับ มันจะ drop เยอะมากนะครับ ถ้าเป็น Rogue เติม วี ไอ พี อะคุ้มนะครับ แต่ถ้า snipe อะครับ มาเติมผมลองแล้วนะครับ ห่างกันแค่ สี่ เอ็ม เองนะครับ ฟาร์มหกวันเท่ากันอะ ตัวนี้ได้ยี่ ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ อีกตัวหนึ่งผมได้ ยี่สิบแปด นะครับ แค่นั้นนะครับ เห็นไหม ไม่มี วี ไอ พี เลยนะครับ ฟาร์มหกวัน เวลเวลก็เกินมาเยอะแล้วนะครับ ผมฟาร์มตรงนี้นะครับ นะ ผมก็กดเลเวลสี่สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ผมจะฟาร์มสักถึงเวลร้อยเลยนะครับ นะ อาจจะยิงอาจจะยิงกากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีของเลยนะครับ ตัวเด็กไม่มีของสมุดหกร้อยเองนะครับ ถ้าใครสมุด หนึ่งพัน นะครับ เป็นอาชีพอื่นมาฟาร์มได้นะครับ หาของสไนกากากก็ได้นะครับ มาใช้นะครับ เนี่ยสมุดผมหกร้อยเองนะครับ ยิง one hit นะครับ ผมเอาของสไนมาใส่แล้วยิง one hit ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกดยาอะไรเลยนะครับ สุดจัดนะครับ ไอตัวเด็กผมฟาร์มได้ สองจุดห้า เอ็ม นะครับ มี วี ไอ พี นะครับ แต่ไม่มี วี ไอ พี ฟาร์มได้ สอง เอ็ม อ่า ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ สอง เอ็ม นิดๆ แล้วน้ำผึ้งอะไรเนี่ยเราขายได้นะครับเฮ้ย ผมก็ยิงเพลินเลยนะครับ ลืม มันเสีย stamina ไปสามแล้ว โอ้โห จบเลยนะครับ เพื่อทำคลิปไม่เป็นไรนะครับ ปกติผมต้องไอต้องยิง one hit นะครับ แต่ถ้ายิงหลายฮิตนี่ โอ้โห ได้น้อยครับ เสีย stamina พร้อมนะครับ เมื่อกี้ drop น้ำผึ้งมานะครับ ก็โอเคอยู่นะ สี่ขวดนะครับ อ๋อ จุดฟาร์มตรงนี้ก็โอเคนะครับวันละ สิบ เอ็ม นะครับ สบายไม่ต้องล่าบอส แต่ถ้าล่าบอสไปด้วย ลงหอไปด้วย ลง Oracle ลง Nightmare ลง Thanatos ผมว่าเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าพัน เอ็ม จริงๆ ผมรับประกันได้เลยนะครับ สำหรับสไนนะ แต่ต้องมีเพื่อนแบกนะครับ ไม่ก็ไปจ้างนะครับ ผมก็จ้างเอานะ ไม่ <laughs> มีปัญญาลงนะครับสไนนะครับ เป็นเป็นอาชีพที่ฟาร์มรวย แต่ลงอะไรไม่ได้นะครับ เพื่อนไม่ต้องการนะสไนโอเค จบแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อธิบายกันหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อนจุกรู